คำควรคิดชีวิตควรใช้ มีพรสวรรค์แต่ไม่นำมาใช้ก็เหมือนไม่มี Born to be เก่งมาจากไหน ยังเทียบไม่ได้กับ Try to be ถ้าคุณพยายามทำอะไรสักอย่างแบบไม่หยุด คุณจะเก่งที่สุดในสิ่งที่คุณทำ ซ้อมเหมือนกลัวว่าจะแพ้ แต่แข่งขันอย่างมั่นใจ เหมือนกำลังได้รับชัยชนะ คือเคล็ดลับมีชัยในทุกสนาม แพ้ชนะมาจากข้างใน ทำได้หรือไม่ได้มาจากใจเราเอง
ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก แค่อยากจะบอก เธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลาย มองเธอสักอีกกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคย